พุตาน
งูตัวเบ้อเริ่มเลย มันตามมาค่ะคุณหนู หยุดทำไมล่ะคุณหนู งูมันจะมาถึงแล้ว
เรียกข้าใหม่
โธ่เอ้ยว่าเราเฉียวคุณหมื่น นั่นไงงูมาแล้ว งูมันมาแล้วไปสิ งูมันกัดปะ
ป้า ใคร
งูล่ะ
ไปแล้ว
แล้วทำไมไม่บอกเรา
ก็มันเพิ่งไป
เสียงอะไรเนี่ย เสียงหัวใจคุณ ทำไมหัวใจคุณเต้นแรงอย่างนี้อ่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร ไม่แรงหรือไง ทำไมข้าได้ยิน
เอา เอาไป
อะไรอ่ะไม่เอา
ตามใจ จากเสียใจด้วยขอบอก
เอามาสิ